นี่นะครับ การทำน้ำยาปู ก็จะมี ผักชี กระชาย ต้นหอม ผักชี หอม กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด นะ ก็มีอุปกรณ์ที่จะเสริมที่จะใช้ก็นี่ปู เดี๋ยวทำการล้างให้เอี่ยม คือหามาแล้ว แล้ว ขังไว้แล้วกลัวมันจะตาย ก็เลยไปแช่ฟิตไว้ แล้วก็มี มะพร้าว สองลูก เดี๋ยวจะ ขูดแล้วก็คั้นน้ำออกมา มีน้ำปลาร้า มีพริกแกง พริกแกงยี่สิบบาท เนี่ย อืม แล้วก็ลูกชิ้นปรุงแต่งนิดนึง ให้ว่ามีสีสัน อืม เดี๋ยวก็ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่คือ แกะ เอ่อล้างเรียบร้อย เดี๋ยวทำการแตะแกะแล้วก็แยก นะครับ นี่นะฮะ ผมขี้เกียจตำอ่ะ ปั่นซะเลย เนี่ย นี่คือเอากระชอนสองชั้นนะ ชั้นเล็ก ชั้นใหญ่ แล้วผมก็จะตัก จากเครื่องปั่น หรือไม่ปักก็ได้ เทก็ได้ อืม ได้เหมือนกัน เอาแค่พอประมาณ แล้วก็ คน วนบนไป เนี่ย มันเขาก็จะกอง กองแบบสองชั้น เนี่ย น้ำยาก็จะเข้มข้นเห็นไหม อ่า นี่คือเนื้อปูนะ มันปูยังอยู่ในนี้ นี่นี่ชุดนี้ อันนี้ของเนื้อปูที่ปั่น ผมไม่เกียจตำ ทำอะไรมันง่ายๆ เดี๋ยวผมคั้นไปก่อนเนาะ ให้เสร็จก่อน เนี่ยฮะ คั้นน้ำแล้ว อันนี้เนื้อปูเน้นๆเลยฮะ เนี่ย แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆ ให้เขา ให้เขา ไล่ความคาว แล้วไม่ต้องไปคนมันนะ ไม่ต้องไปคน เดี๋ยวผมจะใส่ใบมะกรูด มะกรูดฉีกไปหน่อยนึง เนี่ย ปรุงแต่ง กระชาย นิดนึง ใส่ไป แล้วผักชีนิดนึง กระเทียมช่วงนี้นี่ ตะไคร้ดับคาวหน่อยนี่ นี่อันนี้ก็ ไล่ให้เขาไล่ ไล่ปล่อยเขาไล่ความให้มันเดือด แล้วเราไม่ต้องไปคน ให้เดือดปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาใส่ ทีหลัง ผสมกับน้ำกะทิ กับพริกแกงที่เราปรุงไว้ นี่นะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วเดี๋ยวเรามา ทำ ขูดมะพร้าวต่อ ขูดมะพร้าวเพื่อจะ นำมาปรุงกับพริกแกง เพื่อจะผสมกับน้ำยาปูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือน้ำยาปูแน่นๆเลยฮะเนื้อปูแน่นๆที่เราปั่นแล้วเรากรองสามสี่รอบ ในกระชอนนะฮะ แล้วกล้ามใหญ่ๆแล้วก็เอาไว้แทะกินได้ เอานี่คือเร่งแก๊สไล่ ไล่ ให้ คาวปูออกนะฮะ กับครอบครัวทำอะไรกินก็ไม่อร่อย นะครับผม ครอบครัวนี้ทำอะไรกินก็ไม่อร่อยนะครับ อืม แล้วก็ระหว่าง นี้ขูดมะพร้าวเสร็จแล้ว เนี่ยเหลือแต่ คั้นน้ำ อืมเดี๋ยวผมจะตัดเกลือไปช้อนหนึ่ง อืม ตัดเกลือมันทำอะไรก็ง่าย ช้อนหนึ่งก่อน ดูนะฮะ สีสันของปู เนี่ยรอให้ อย่าไปคนมันนะ ให้มันเดือดไล่ควันก่อน อ่า พอเดือดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอาลง เดี๋ยวตามผมมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คั้นกะทินะครับ คั้นกะทิ บีบบีบ แล้วค่อยนำไปกรองตรงนี้นะครับ นี่ก็เอากะทิแบ่งใส่นะครับอันนี้ครึ่งหนึ่ง อันนี้ครึ่งหนึ่งอ่า ผมคั้นสองรอบนะครับน้ำกะทิ จะเน้นเน้น เน้น เยอะหน่อย เข้มข้น ส่วนพริกแกงผมก็เนี่ย ซื้อมายี่สิบบาท จะใส่สักครึ่งหนึ่งก่อน ลองดูก่อนกลัวมันจะเผ็ดเกิน เดี๋ยวคนแก่กินไม่ได้ ลองดูนะฮะแล้วก็ขยี้ไป อืม ขยี้ให้มันแตก แล้วก็ทำให้พริกแกงมันเดือด ก็ใส่กระชาย ใส่ ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด เนี่ยใส่แล้วแต่อัตราส่วนที่จะใส่เลยครับกะเอาเลย ผมก็บ้านๆเนาะ ทำอะไรกินก็ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า <laughs> ก็ลองดู ใส่เกลือตัดไปหน่อยน้ำตาลสองช้อน อืมใส่เกลือมันจะปรุงง่ายนะฮะ นี่นะครับ น้ำยาปูที่ยกลงเอามาเคี่ยวใหม่อีกหน่อยหนึ่ง เห็นไหมเนื้อปูเน้นๆเลยไหม เนี่ยครับ มันปูล้วนๆอ่า เดี๋ยวผมจะ ยกในกระทะเนี่ย ที่เราเคี่ยวพริกแกงเคี่ยว กะทิใส่ไปเนี่ย อ่าแล้วก็เทใส่ไป อ่าอันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็เคี่ยวอันนี้ ปล่อยให้เขาเดือดอีกทีหนึ่ง อืมปล่อยเขาเดือดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วค่อย ใส่น้ำกะทิส่วนเนี้ย ใส่เติมอีกทีหนึ่ง ก็ใส่กะทิไปที่เหลือ แล้วก็ ใส่ทุกอย่าง ที่เตรียมไว้หอมผักชีอะไรต่างๆก็ กวาดใส่ให้หมดนะ จะได้ อืมนี่ก็ปล่อยให้มันเดือดอีกรอบหนึ่ง อืม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำพริกน้ำยาปูผมก็เอาลูกชิ้นปลาผสมใส่ไปด้วย ให้ดูสีสันน่ากินนะครับ เนี่ยฮะ สีสันน่ารับประทานไหม เนี่ยครับมีกล้ามปูด้วย มีลูกชิ้น รสชาติก็อาจจะไม่อร่อยเหมือนตามตลาดนัดตามแม่ค้าพ่อค้าที่เขาขายนะครับ อันนี้ทำกินเองนะครับ ความที่อยากกินก็ทำกินเอง ก็ดู YouTube เข้ามาอีกรอบนึงเหมือนกัน ก็ ลองดูครับอร่อยไม่อร่อยก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ผัวเข้าครัวทองเข้าบ้านผัวที่ชอบทำอาหารคือฮวงจุ้ยทองคำประจำบ้านเลยนะครับผู้หญิงหลายคนมองผัวทำอาหารเป็นพ่อบ้านใจกล้าแต่ถ้าคุณดูเป็นนี่ไม่ใช่แค่ผัวเข้าครัวแต่นี่คือขุมทรัพย์ดวงชะตาที่มีค่าแบบหายากเพราะตามศาสตร์ดวงจีนขั้นสูง
ข้าวหมดหม้อเลยเหรอ
ฮะ
แดกข้าวหมดหม้อเลยเหรอ
ใช่
ไม่เหลือให้คนอื่นเลยเหรอ
ไม่เหลือ
แล้วเคยกินข้าวน้อยไหม
ครั้งหนึ่ง
แล้วทำไมตอนนี้แดกเยอะไม่เหลือให้ใคร